สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวลูเทอร์นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่สามของครอบครัวนี้แล้วนะครับ ก็ <coughs> ค่าความต้องการลดค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำให้ลูกสาวด้วย เพราะว่าลูกสาวเขา ค่าความต้องการสุขอนามัยลดมากเลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังอยู่นะครับ ผมจะให้เขานั่งกระโถนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำให้เขา ส่วนลูกชายค่าความต้องการค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ขับถ่ายออกสักนิดก็ยังดีเนาะ อร่อยไหมลูก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกอดเขาด้วยความรักนะครับ หลังจากเขาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว อ่า ระหว่างนี้เราเก็บจานดีกว่า คนเป็นพ่อนอนแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่เต็มเลยต้องตื่นแล้ว เพราะว่าลูกตื่นแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ลงสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆไว้เลย เดี๋ยวผมลงแล้วเดี๋ยวผมจะพาออกนอกบ้านบ้างเนาะ อยู่แต่บ้านก็ค่อนข้างเหงานะครับ <laughs> สองคน ลูกสาวยังไม่เสร็จนะครับ ลูกชายก็พอๆกันเลย อ่า ผมจะให้พ่อเขากินอาหารก่อนแล้วกัน กิน อย่าเพิ่งเล่นเกม ไปกินข้าว ลูกชายก็เดี๋ยวให้นอนให้เต็มที่เลยแล้วกัน จะได้เต็มนะครับ เดี๋ยวตื่นมาเราค่อยให้เขาลุยเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะว่ากล่าวสั่งสอน ตักเตือนอะไรบางอย่างนะครับ ก็คราวก่อนเราสอนลูกสาวไปหน่อยนึงแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการพูดครับค่ะ หรือขอบคุณนะครับ ลูกสาวต้องการอาบน้ำ อัปป้า อัปป้า อาบน้ำหน่อย ผมว่าผมซื้อวิทยุให้ลูกหน่อยก็ดีนะ มีงานกี่คอนเกิดขึ้นนะครับ แต่เราคงจะไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูก อา อาบน้ำให้ อาบน้ำให้ อาบน้ำฟองสบู่ดีกว่า ลูกจะได้มีความสุขนะครับ เลดลี่ ไปลูกอาบน้ำกัน ว่าไงตัวเล็กอยากอาบน้ำไหม
Imka Floof?
ก็ดีนะพ่อ
Ravina!
ว่าแล้วไปกันเถอะ อุ้มหน่อย อุ้ม อุ้ม อุ้ม
<laughs>
เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เราต้องอดทน อาจจะไม่ค่อยมีสังคมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอใครเลย พอวันๆเอาแต่เลี้ยงลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะพยายามออกไปข้างนอกบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้รู้จักกับคนอื่นเขาบ้าง
Oh, Azoo!
ผมคิดว่าน่าจะจ้างคนทำสวนนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ใครโทรมาเนี่ย คนนี้เป็นภรรยาของเพื่อนบ้านเรานะครับ ชวนเราเหรอ เธอไปกับสามีเธอเถอะ <laughs> เราไม่ไปหรอก เราจะเลี้ยงลูก
Oh, oh.
นอกจาก อ่า สุขอนามัยแล้วเขาต้องการความสนุกนะครับ
Oh, neep, neep. Uh, in Lipa. Lipa. Woo! Ooh, Corbin, John.
เด็กที่ต้องการความสนุกก็เดี๋ยวเขาก็จะไปวิ่งเล่นเองนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกังวลว่าน้องเขาจะมี อ่า ทำยังไงถึงจะเพิ่มความสนุกนะครับ มา มาคุยกันข้างนอกดีกว่าลูก มาเร็ว ผมว่าผมขายเก้าอี้นี้ทิ้งดีกว่า <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนเขานะครับว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงในโลกใบนี้นะครับ อย่าเพิ่งนอน การเลี้ยงดูนะครับ เราจะ
Amu.
สอนให้พูดขอโทษนะครับ
Oh, Blur.
รอบนี้ พ่อเห็นผีเสื้อไหม มันตัวใหญ่มากเลย ว่าแต่ไดโนเสาร์หนูหายไปไหนแล้วเนี่ย
Looks like Bama.
อ๋อพ่อขายไปแล้วนะคะ
Payun.
พอดีมันเกะกะ มันเราไม่มีที่วางเนาะ
Ubnate Unga.
เดี๋ยวเราซื้อบ้านใหม่แล้วค่อยซื้อให้ลูกนะ
Simonis Arrow? Gibbs?
อยากได้สีอะไรล่ะ
Closer.
อยากได้ตัวเดิมอะ
Linkto Trebane. Bill Bill.
เวลาลูกทำผิดลูกควรพูดขอโทษนะ
Nobi Yebu.
เข้าใจไหม
Mom. Bana Flim.
แล้วหนูต้องพูดตอนไหนเนี่ย ขอโทษ ขอโทษ เนี่ย หนูต้องพูดหลังตบหน้าเพื่อนใช่ไหม ถึงจะดี
Ah.
ลูกไม่ควรตบหน้าใครทั้งนั้นแหละ
Oh.
ถ้าลูกทำผิดลูกรู้ตัว
Frinka.
ว่าผิด
Brobe Unsa.
ลูกต้องขอโทษนะ
Sonza Grista.
เข้าใจไหมแล้วทุกคนจะรักลูก
Pimbo. Bobna Fran.
อืม ลูกอะเป็นเด็กน่ารัก ใครๆก็ยกโทษให้อยู่แล้วแหละ จริงเหรอ
Mm-hmm.
แต่หนูไม่อยากพูดเท่าไหร่
Torbaseche. Nobi Nobi.
อ่าแต่ลูกอย่าไปตีใครเขาล่ะเข้าใจไหม
Yebu. Kimba. Tugabor.
อืม ไม่งั้นเขาก็จะโมโกรธลูกนะ โอเค หนูจะไม่ตีใครนะ หนูจะขอโทษด้วยถ้าหนูผิด
Mm-hmm. Oh,
โอ
Snurb.
้ ยังไงลูกก็พูดให้ดีก็แล้วกัน
<laughs> Yips.
พยายามทำตัวดีๆ จะได้ไม่ต้องพูดขอโทษเข้าใจไหม
Quip. Linkto Treve.
เราได้ค่ายุติความขัดแย้งของเด็กมานะครับ
Zarbstravoy. Slufa. Bogna Fran.
อ่า ตรงนี้นะครับ
<laughs>
ตอนนี้ยังแดงอยู่ เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นเป็น
Oh. Kifaya.
เขียวขึ้น
Oh, Marini.
ความใส่ใจผู้อื่นนี่ต้องรอให้น้องโตสักนิดก่อนนะครับ เป็นเด็กวัยประถมก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ เป็นอาสาสมัครอะไรสักอย่าง พูดพร่ำกับตัวเอง <laughs> ก็ได้ด้วย ตอนนี้จะปล่อยให้พ่อไปนอนนะครับ เพราะว่าพ่อง่วงมากเลย เด็กค่อนข้างโมโหนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่หรอก เรามาเล่นในเต็นท์ดีกว่า อย่าเพิ่งเล่นตุ๊กตาเลย น้องเขาตอนนี้ค่าการเคลื่อนไหวนะครับ ระดับสองนะครับ เดี๋ยวพอระดับสามน้องเขาก็จะเริ่มเดินเร็วขึ้น แล้วก็ทรงตัวดีขึ้น การสื่อสารเราต้องคุยเยอะๆ เราต้องซื้อตุ๊กตามาคืนให้น้องจริงนั่นแหละ น้องเขาถามถึงตุ๊กตาตัวเก่าแล้ว คราวก่อนจะเห็นว่าตุ๊กตาขวางเตียงอยู่นะครับ ทำให้เขานอนหลับไม่ได้ ผมก็เลยขายทิ้ง อ่า ไว้ตรงนี้น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวผมค่อยซื้อให้เขาแล้วกัน บ้านของเรานี่เอง ลูกชายยังไม่ตื่นอีกเหรอ โอ้ มีใครมาหาที่บ้านเนี่ย อยู่ตรงนั้นนะห้ามเข้ามาเข้าใจไหม น่ารักนะครับ เด็กวัยนี้ ตรงประตูบ้านนี้ผมอธิบายนิดนึงคือผมล็อกประตูไว้นะครับ คือห้ามบุกรุกนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้แวมไพร์หรือใครมาหาหาที่บ้านก็กดห้ามบุกรุก แล้วก็นี่ผมห้ามแวมไพร์นะครับ มันจะมีห้ามเพื่อน ห้ามเพื่อนบ้าน แล้วก็เหล่าผู้เชิญชวน ห้ามเพื่อนบ้านถ้าใครเคยอยู่คอนโดของ City Living นะครับ ก็จะรู้เลยว่าทำไมถึงต้องห้ามเพื่อนบ้านนะครับ บางครั้งเขาจะมาเคาะประตูเพื่อขอของกิน บางครั้งก็มาชวนไปเที่ยว บางครั้งก็จะมานั่งเล่นในบ้านเรา คือเขาจะมาบ่อยมากครับผม เอาไปไหนอะลูก เดินเตะไปเตะมา <laughs> เด็กยังเล่นบาร์โหนไม่ได้นะครับ แต่ว่าสงสัยได้ว่านั่นคืออะไรอะไรประมาณนี้ เมื่อมีทักษะจินตนาการแล้วก็จะเล่นสมมุติได้นะครับ เมื่อคลิปก่อนเราเล่นเป็นซากเรือโจรสลัด ใช่ไหมครับ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็น อ่า อยู่ในอวกาศเนาะ ลูกชายค่าความต้องการตอนนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยต้องการอะไรมากนะครับ อ่า แต่ว่าเขาต้องการทักษะอะไรบ้าง จินตนาการนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เขามาเล่น อ่า ตุ๊กตาแล้วกัน ส่วนการคิดนะครับ อ่า เราสามารถเรียงบล็อกแล้วก็คุณพ่อสอนเรื่องการ์ดได้นะครับ อะไรอ่ะนะน่ะ น่าเล่นจังเลย แต่เราติปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกนะ มันสูงมากเลย น้องเขาจะเล่นเป็น อ่า ตำรวจอวกาศ โอ้ เราต้องไปตามแผนที่สินะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา มีควันด้วยนะครับ จินตนาการบรรเจิดมากลูกฉัน โอ้ ว้าว อ่า ให้น้องเขาเล่นอะไรดี อันนี้คุณพ่อเล่นกับลูกชายนะครับ พัฒนาการลูกชายก็ถ้าอยากสื่อสารคุยกับคุณพ่อก็ได้นะ เดี๋ยวให้คุณพ่อเขา กับลูกชายเรายังไม่ได้สอนเรื่องให้พูดขอบคุณขอโทษเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็มาสอนลูกชายหน่อย วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่มีฝนแล้วก็ไม่มีแดด เอามานี่ ลูกชายเล่นเสร็จหรือยังเนี่ย ยังนะ ก็ใกล้ละ ต้องสอนนะครับ ว่าควรจะพูดยังไงใช้ชีวิตยังไง นั่งลง
Frinka, Brove Unza,
ลอส เวลาพูดกับผู้ใหญ่อะต้องพูดว่าครับนะ
Belzwa, Kazoy, Raven, Bena Flim,
สวัสดีครับขอบคุณครับ
Grip, Grip.
เข้าใจไหม โอ้ ต้องพูดขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า แค่พูดก็พอใช่ไหม โอ้ โอเค ผมจะพูดแล้วกันนะ
Huh?
เก่งมากลูก
<laughs>
เก่งมาก
Oh. Torbaset Che.
ไหนลองพูดซิว่าต้องพูดว่ายังไงเวลาพ่อให้อาหารน่ะ
Angle, Stoon, Pinka Flip,
น่ารักทีเดียว
Floon.
ดูหน้าเขาแบบว่า
Oh,
นิ่งมาก
Yimbo.
อ่า ต้องพูด เวลาขอของเล่นต้องพูดไหมครับ เด็กเขาหงุดหงิดเลยนะครับ อ่า ไปทำอะไร ใช้ห้องน้ำ ลูกสาวเริ่มง่วงแล้วนะครับ แต่ก็หิวด้วย ก็เพราะฉะนั้นก็ เอาอาหารเน่า ไปเก็บกวาดแล้วเดี๋ยวลูกมากิน ทำไงเนี่ย ลูกท้องเสียนะ แล้วก็ทำอาหารใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเด็กๆจะได้มาหยิบกินต่อ รู้สึกว่าเราต้องทำอาหารทุกวันนะ เพราะว่ามันเน่าเสียได้ง่าย อืม ทำอะไรให้ลูกกินดี เรามีทำแพนเค้กดีกว่านะครับ อ่า แปดที่ เด็กๆน่าจะชอบนะแพนเค้ก ระหว่างรออาหารนะครับ ผมจะให้ลูกมาเล่นตรงนี้แล้วกัน อ่า รูปทรงเหรอ ทักษะการคิดระดับสองยังมีไม่ถึงนะครับ อ๋อ เขาคุยกันใช่ไหม
No,
พูดเรื่องสีนะครับ แล้วก็พูดคุยเรื่องเจ้าหญิง มีกัดด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะครับว่าตรงนี้มีกัดกันด้วย เหมือนกับทะเลาะกันใช่ไหม อ้าว ทำไมค่าความสัมพันธ์ลด อืม เลี้ยงลูกไม่ง่ายจริงๆนะครับ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากจนเกินไป แต่ว่าเราจะสูญเสียความ สูญเสียเวลากับการที่ว่าเราต้องไปผูกมิตรกับชาวบ้าน หรือว่าต้องทำงานนอกบ้านอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการที่ว่าเลี้ยงลูกเราทำงานอยู่ในบ้านดีกว่านะครับ เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาผมทำงานได้แค่ครั้งเดียวเอง <laughs> ที่เหลือก็มาดูแลลูกนะครับ ลูก ตอนนี้ให้เขาไปงีบในเต็นท์ก่อนก็ได้เนาะ ส่วนลูกชายนะครับก็ไปขับถ่ายซะ ก่อนที่จะปวดหนักนะครับ ขับถ่ายให้เขาไม่เหลือพอมันลดมาสักนิดเราก็ให้เขาขับถ่ายเลยก็ได้ แล้วก็ความหิวก็เหมือนกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอเขาแดงนานๆเข้าเราอาจจะต้องเสียลูกไปเนาะ เราต้องระวังนะครับในการเลี้ยงลูกมากกว่าสองคน มากกว่าหนึ่งคนดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะเอาไม่ทันนะครับ ผมเคยเลี้ยงสามคนแล้วก็นะ ยังไงก็ไม่ทันนะครับ จ้างพี่เลี้ยงมาก็ยังเอาไม่ทันเลย เพราะว่าลูกร้องพร้อมกัน อ่า เรียกมากินนะครับ เด็กๆทุกคนจะได้มากิน
Dag Dag, Jermise.
หลังจากเขาเสร็จธุระที่เรามอบหมายแล้วเขาจะมาหยิบเองนะตรงนี้ไม่เป็นไร อันนี้วางไว้สูงนะครับ แต่น้องเขาก็ยังหยิบถึงอยู่ดีนะ ไม่เกินความสามารถของเด็กๆครับผม เดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อรับงานด้วย หาเงินหน่อยนะครับ ทักษะการเขียนยังอยู่ระดับหนึ่งอยู่เลย อ่า เขียนนิทานก่อนนอนสำหรับเด็กนะครับ น้องยังง่วงอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องเขานอนเลยละกัน วันที่สามก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จนถึงตอนนี้แล้วเจ้า อ่า ลีโอก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คุยกับลูกค้านะครับ อย่างที่บอกก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับงานนี้ เราต้องซื้อคอมพิวเตอร์ไว้แล้วก็นักทำงานอิสระ คุยกับลูกค้าแล้วก็เขียนหนังสือนะครับ สองอย่าง ถ้าเกิดลูกค้าไม่อนุมัติอ่ะ เราต้องมาแก้งานตรงนี้ โอเค หนังสือสำหรับเด็ก น้องเขาถ่ายใส่ผ้าอ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว <laughs> นอนได้เลยนะครับ
Oh.
เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเรื่องผ้าอ้อมทีหลังเนาะ ให้น้องเขานอนก่อน อันนี้คือน้องเขานอนเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่านิทานหรือฝันหวานอ่ะ น้องเขาจะไปหาพ่อ แล้วพ่อก็มาเล่านิทานให้น้องฟัง หรือไม่ก็มาหอมแก้มน้องก่อนนอนนะครับ
Ah.
รู้สึกว่าลูกชายจะเต็มที่กว่าลูกสาวนะ ลูกสาวลดเร็วจังเลยอะ พ่อทำอะไรเหรอ อันนี้มากินไปแล้วก็ดูพ่อทำงานนะครับ โอ้ พ่อทำงานอยู่เหรอ กินแพนเค้กกับหนูไหม อืม อร่อยไหมลูก กินเยอะๆนะ
Laho
ไม่พอก็ไปหยิบใหม่ อย่าเล่นสิลูก กินเข้าไป
New Busa.
เดี๋ยวมันเลอะพื้นนะ
Befte go shoy.
เข้าใจไหม
Queen.
เราต้องสอนลูกนะครับ เรื่องการที่ว่าอย่าเล่น เราสามารถขอให้เขาทำความสะอาดตัวเองได้ แล้วก็ขอให้เขาทำหน้าตลกได้นะครับ ในหัวข้อช่วยจัดการความต้องการ ตั้งชื่อหนังสือก่อนนอนนะครับ อ่า เอาเป็นเรื่องอะไรดี เรือดำน้ำของเล่นนะครับ โอเค นี่คือหนังสือสำหรับเด็กเล่มหนึ่ง โอเค
Yes, through ya. But here
คุณพ่อก็ค่อนข้างง่วงนะครับ ก็
Nove.
เดี๋ยวจะให้พ่อพักผ่อนด้วย
Jabe. Moo. Altraz, Viva Deso.
น้องต้องการความสนุก แล้วก็ต้องการความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้เล่นเกมต่อรูปร่าง จะได้ทักษะการคิดเพิ่มขึ้นด้วย
Ah.
คืออันดับแรกนะครับ ในการที่ว่าน้องเขายังไม่สามารถเล่นตรงนี้ได้ที่รูปทรงเนี่ย คือต้องมีทักษะการคิดระดับสอง เพราะฉะนั้น แท็บเล็ตสำหรับเด็กจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะสามารถเล่นในแท็บเล็ตได้
Probe Unza. Kimba.
ก็คือกดที่แท็บเล็ต แล้วก
Yitraz Boompa.
็
Friends to Bay.
แล้วก็เลือก ว่า
Wait a look. Flip Crew.
วาดรูปทรงไอ้พวกนี้ครับ
Wim.
อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นะ นี่ไงน้องเขาหยิบมาแล้ว น้องเขากินไม่หมดเลย ต้องเล่นเกมต่อรูปร่างนะครับ จะได้ความคิด ดูวิดีโอนี้ได้การสื่อสาร แล้วก็อันนี้ได้ทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้คือจินตนาการ
Torbaseche.
คือแท็บเล็ตเครื่องเดียวมีครบหมดเลย
Helswa. Fisori.
เราจะซื้อแท็บเล็ตไว้เครื่องเดียวก็ได้นะครับ ของเล่นเราค่อยซื้อทีหลังก็ได้
Ifdrafoy. Sir. Sons of Rista. Quipimbo. Tugabor. <laughs>
เมื่อไหร่พ่อจะเขียนหนังสือเสร็จเนี่ย
Uh, Yibs. <laughs> Aha!
<laughs> คุยกันไม่หยุดเลยพ่อลูกคู่นี้
Frinka, Brove Unza, Abu
ลูกรู้จักลามะไหม
Frieza, Krin,
เดี๋ยวถ้าพ่อมีเงินมีเวลามากกว่านี้พ่อจะซื้อลามะมาเลี้ยงดีไหม
Zostrovoy, Inka Fliff,
ให้ลูกได้เล่นด้วย
Moon,
จริงเหรอป๊า
Oh, Nilsdy.
เอางานเราล่ะ อ่า ถ้าเกิดงานมันหายไปนะครับ เราต้องเขียนหนังสือนะครับ เนี่ยเขียนไม่เสร็จทีแล้วก็เนาะไปยกเลิกเองเนี่ย The Sims บางทีมันเป็นแบบนี้ครับ บักบักแล้วก็หายไปเดี๋ยวลำน้ำของใครดีกว่า เปลี่ยนชื่อด้วย เผื่อว่ามันยังอยู่ในนี้นะครับ
Aha!
เราจะได้เอามาเขียนทีหลัง อยู่ในการเขียนแน่เลย เขียนหนังสือสำหรับเด็ก โอเค แสดงว่าหายไปแล้วนะครับ ไม่ต้องคุยแล้ว เขียนหนังสือไป ส่วนลูกนะครับ ก็จะได้ทักษะเนี่ย การความคิดนะครับ จินตนาการก็ใกล้จะเต็มแล้ว คือแท็บเล็ตเครื่องเดียวเอาอยู่นะครับ บอกเลยว่าจริงๆของเล่นพวกนี้ก็ไม่จำเป็นหรอก เราจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ ซื้อแค่แท็บเล็ต แล้วก็ให้ลูกเล่นแท็บเล็ตไปเรื่อยๆ มีครบทุกอย่างเลยยกเว้นการใช้กระโถนนะครับ ที่เราต้องสอน จะเต็มสามนะครับ การใช้กระโถน ถ้าเกิดเต็มสามแล้วน้องเขาจะไม่มีอุบัติเหตุ ก็คืออาจจะไม่เศร้ากับการใช้กระโถนเนาะ แล้วก็จะขับถ่ายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ว่าแต่ลูกไม่ง่วงเหรอเนี่ย สี่ทุ่มกว่าแล้ว ดูความต้องการลูกนิดนึงนะครับ อ่า ไปนอนเลยก็ได้นะลูกนะ อ่ะ เก็บ เมื่อเรายกเลิกน้องเขาจะเก็บใส่กระเป๋าตัวเองนะครับ ผมไปนอนก่อนนะพ่อ ต้องพูดว่าไงนะลูก ไปนอนก่อนนะครับ ฝันดีนะครับ ฝันดีนะลูก แต่พ่อทำงานเสร็จพ่อก็จะนอนเหมือนกัน เร่งความเร็วเลยนะครับ นี่ลูกกินไม่หมดนะ น้องน่าจะอิ่มก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ โอเค เขียนเสร็จแล้วจะอยู่ในช่องเก็บของนะครับ แล้วเราก็กดที่หนังสือแล้วก็ส่งให้ลูกค้าอนุมัติ ถ้าอนุมัติก็จะได้เงินเลยนะครับ อ่า รู้สึกว่าลูกค้าจะไม่อนุมัตินะ เขาบอกว่างานชิ้นนี้ไม่ผ่านมาตรฐานคุณภาพของพวกเรา คุณต้องนำกลับไปแก้ไขก่อนจึงจะสามารถส่งกลับมาใหม่ได้นะครับ เราต้องส่งก่อนวันศุกร์นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด กินต่อจากลูกนะครับ แล้วก็ต้องนักทำงานอิสระอีกครั้งหนึ่งแก้ไขงานที่ถูกตีกลับ อ่า เรือดำน้ำของใครนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวสี่ชั่วโมงจะเน่าเสีย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแช่ตู้เย็นดีกว่า เพราะว่าการที่ว่าพวกพ่อพ่อลูกนอนหลับเนี่ยน่าจะกินเวลาเกินสี่ชั่วโมงแน่นอน อ่ะ ล้างให้สงสาร <laughs> จะได้นอนสักทีนะครับ ถังขยะนี้แพงก็จริงนะครับ แต่ก็สะดวกด้วย คือถังขยะจะไม่ล้น ไอ้ใหญ่คนนี้นี่ผัวตัวเองก็มีโทรมาหาเราทุกวันเลยเนี่ย เขาชวนไปวังสุดหลอนนะครับ เราจะไม่ไปแล้วกัน ถ้าเราไปลูกเราต้องไปอยู่สถานสงเคราะห์นะครับ
Oh. Mm-hmm.
เออ ฉันจะแก้งานยังไงดีเนี่ย ขอเร่งความเร็วแล้วกันนะครับ ดูว่าจะผ่านไม่ผ่าน ว่าแต่เราจะหมดแรงในอีกสองชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นงานเราต้องเสร็จก่อน สองชั่วโมงก็คือตีสอง
Oh.
ไม่ไหวแล้วนะครับ ยังแก้งานไม่เสร็จเลย โอเคครับ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะแก้งานสำเร็จไหม แล้วก็เราจะจัดการกับลูกๆยังไงเพื่อที่ให้ความต้องการของเราไม่ลดมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็บวกกับการที่ว่าเราควรจะทำฟาร์มทำสวนอะไรให้ดีกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยดูแลพืชเท่าไหร่ ตอนนี้พืชก็เลยเป็นพืชขนาดเล็กนะครับ ไม่ใช่ขนาดยักษ์ คือเรากระตุ้นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาเริ่มโตแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ แล้วก็จะมาคุยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครทักมาคุย โอเคครับ ตอนนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ